สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวต้องภูเขาทองเท่านั้น ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่เข้าสู่รายการ I am banky นะครับวันนี้เรามาถึงที่ลำปางที่เนี่ยปลูกกระเทียมซึ่งส่งให้บริษัทภูเขาทองแล้ววันนี้ I am banky ก็จะเอาในตัวกระเทียมเนี่ยนะ เอามาทำเมนู กระเทียมไอรสชาติกระเทียมเนี่ยมันดีตรงไหนทำไมซอสภูเขาทองถึงเอาไปทำซอสพริกนะครับตามผมมา ตอนนี้ได้อยู่ที่โรงงานกระเทียมนะครับตอนนี้ผมกำลังอย่างที่เห็นกำลังคัดกระเทียมนะครับนี่คือกระเทียมพันธุ์ไทย กระเทียมไทยเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดีแล้วก็มีกลิ่นหอมซึ่งเราจะเอาไปทำซอสพริก ซอสพริกเผ็ดน้อยแล้วก็ ซอสพริกศรีราชานะครับตอนนี้ผมก็จะเอากระเทียมกำนี้นะครับเอาไปทำกับข้าวแล้วเรามาดูกันว่า กระเทียมพวกนี้ ผมจะเอาไปทำอะไรตามผมมาเลย วันนี้ผมก็จะทำ เมนูไทยๆนะครับปกติผมก็ไม่ค่อยทำเมนูไทยๆแต่ก็วันนี้ขอทำเมนูไทยๆบ้างเมนูไก่ทอดสมุนไพรครับซึ่งมีส่วนผสมก็คือกระเทียมนะครับกระเทียมไทยตัวกระเทียมเนี่ยบำรุงหัวใจได้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้เรามาถึงลำปางเราก็ต้องใช้ ไก่บ้านนะครับเนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกับไก่ที่เราหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วตอนนี้เราจะมาทำการขึ้นไก่กันนะครับ จะเอาไอ้ตรงสะโพกกับน่องออกก่อนนะฮะ หลังจากที่เราขึ้นไก่เสร็จแล้วก็เรามาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะครับเพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ยมันจะได้สุกไวนะครับแล้วตอนนี้หลังจากที่การเราสับไก่เสร็จก็เราก็ใช้เมล็ดผักชีนะครับแล้วก็นี่ เม็ดยี่หร่านะครับเราก็ทำการคั่วก่อนเพื่อจะทำให้กลิ่นมันออกก่อนนะครับนี่ก็คือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับลงไป เมล็ดผักชี1ช้อนโต๊ะนะครับเอาลงไปเลย แล้วก็ทำการคั่วนะครับ คั่วเพื่อที่จะทำให้มีกลิ่นหอมออกมานะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาลงครกเลยนะครับ ก็จะใช้รากผักชีนะครับก็จะใส่ลงไปเลยประมาณสัก 5-6 รากนะฮะ แล้วหลังนั้นเราก็จะใช้กระเทียมที่เราได้มาจากไร่นะครับก็ประมาณสัก6นะฮะก็ลงไปหมดเลย ต้นตะไคร้นะครับ และข้างหลังผมนี่ก็เป็นลานกระเทียมที่เขาไว้ตากกระเทียมนะฮะให้มันแห้งนะครับ คือตอนนี้ banky ทำความผิดพลาดอย่างมหันต์นะฮะลืมใส่เม็ดพริกไทยครับ ตอนนี้เราก็จะใส่เม็ดพริกไทยลงไปนะฮะเพื่อที่จะตำอีกทีครับ สมุนไพรที่เรา โขลกเรียบร้อยแล้วลงไปคลุกนะครับ หอมมากนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เราก็จะใส่ซีอิ๊วถั่วเหลือง เพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับไก่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือซอสฝาเขียวตาภูเขาทองครับ นี่นะครับ เกลือนะครับ1หยิบมือฮะไก่เราก็จะหมักประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการทอดแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันนี่ก็ต้องทำให้มันท่วมครับ เราเอาไก่ลงไปทอดลงน้ำมันนะครับ เราก็จะปรับไฟให้อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เอาไก่ขึ้นแล้วนะครับ รอให้ไก่เนี่ยสะเด็ดน้ำมันนะครับ เราก็ทำการทอดใบกะเพรานะครับ ใบมะกรูด แล้วก็หอมเจียว พริกแห้ง ตะไคร้นะครับ กระเทียมเจียว เมนูไทยๆ ไก่ทอดสมุนไพรตามสไตล์ banky นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันในสัปดาห์หน้า ผมก็ยังอยู่ที่ลำปางนะครับ เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
I am banky.